สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเซิร์ฟ JP นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูข้อมูลของหุ่น G3 Gundam นะครับ แล้วก็ Amuro สีน้ำเงินนะครับ ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา 9 โมงวันที่ 22 พฤศจิกาของเซิร์ฟ Global นะครับ ก็จะเป็น Mobile Suit ตัวใหม่นะครับ สายยิงระเบิดสีน้ำเงินเลย G3 Gundam นั่นเองนะครับ แล้วก็ Pilot คนขับนะครับ Amuro Ray C0001 นะครับ 001 หรือ 001 นี่แหละ
ここでは舞台に。
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ของทั้ง Mobile Suit แล้วก็ตัว Pilot นะครับ แล้วก็ตอนช่วงลองหุ่นเนี่ย ตัวนี้ผมไม่มีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดู movement คร่าวๆนะครับ ของตัวบอส GT ก็ได้ มันน่าจะพอดูได้นะว่า ลักษณะการโจมตีของ G3 Gundam จะเป็นประมาณไหนยังไงนะครับ เวลามันสู้กับเราอ่ะเนาะ เดี๋ยวไปดูข้อมูลของ G3 Gundam กันก่อนนะครับ สำหรับ GT Gundam นะครับ ก็จะเป็นสาย Bombardment นะครับ สายยิง missile นะครับ ยิงพวกกระสุนระเบิดนั่นเองนะ ก็ตัวนี้จะเป็น Attribute สีน้ำเงินนะครับ ค่าพลังโจมตีเนี่ยเด่นมาอยู่แล้วนะ เนื่องจากเป็นตัวโจมตีเป็น DPS ที่อยู่แถว 3 นะครับ ซึ่งแน่นอน DPS มันหนักอยู่แล้วนะสำหรับพวกตัวแถว 3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Bombardment หรือว่าสาย Sniper นะครับแต่ว่าตัวนี้จะแตกต่างจากตัวอื่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาวุธหลักๆของตัวนี้นะครับ จะเน้นไปที่การยิงพวกกระสุนจริงนะครับ พวกกระสุน missile นะครับ โดยที่มันมี beam นะ แต่ว่า beam มันจะเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับสำหรับค่าพลังเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันดูเยอะนะ เพราะว่าอันนี้เป็นของเซิร์ฟ JP นะครับ เลเวลมันไป 169 แล้วนะครับ แล้วก็ skill มันได้ถึง 30 นะ ซึ่งของ Global มามันจะยังไม่ stat เท่านี้นะครับ เราแค่มาดูรายละเอียด skill คร่าวๆเท่านั้นนะครับ สำหรับ skill ulti ตัวนี้นะครับก็คือ Hyper Bazooka คูณ 2 นะครับ ที่เลเวล 5 นะ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ เวลาดูข้อมูลนะครับ ต้องดูที่ skill level มันด้วยนะเลเวล 5 นี่หมายความว่าคุณจะต้องมีตัวนี้ 5 บ้างนะครับ ถึงจะได้ skill level 5 ความแรงตรงนี้มันคือความแรงของ skill level 5 นะครับ ถ้ามาเลเวล 1 มันอาจจะเบาก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือยิงใส่ศัตรู 1 ตัวนะครับ ก็ความแรงเนี่ย ถ้าเกิดเลเวล 1 เนี่ย กรณีที่เราสุ่มมาได้แค่ซ้ำ1หรือไม่ได้ซ้ำเลยได้มาตัวเดียวนะครับ มันจะแค่ skill level 1 นะ ถ้าสุ่มถึง 5 บ้างถึงจะได้เลเวล 5 นะครับ ก็ความแรงเนี่ย มันน่าจะลดลงนะครับสำหรับ ulti นี่ก็คือการยิงใส่ศัตรู 1 ตัวนะครับ แล้วก็ทำการลดเลือดตัวเองนะครับ ลง 15% นะครับ ตรงนี้เนี่ย อาจจะงงๆว่าทำไมมันถึงลดเลือดตัวเองนะครับ นั่นก็เพราะว่าการลดเลือดตัวเองนะครับ มันจะเอื้อประโยชน์ให้ตัว G3 Gundam นะครับ ได้ใช้ skill ที่ 1 แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ รวมถึงรู้สึกว่า pilot อย่างอามูโร่นะครับ ก็จะได้รับผลตรงนี้ด้วยนะครับอามูโร่สีน้ำเงิน เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันค่อนข้าง fix นิดนึงนะว่าใช้อามูโร่สีน้ำเงินนะครับ ตัวใหม่ C0001 นะครับ มันจะเหมาะที่สุดนะครับเดี๋ยวพามาดูตรงในส่วนของ skill ตรงนี้ก่อนนะครับ skill ที่ 1 นะครับ เมื่อตัวนี้นะครับ มีเมื่อ Mobile Suit ไอ G3 Gundam เนี่ยมี HP เหลือ 70%หรือน้อยกว่านะครับ ความเสียหายของกระสุนจริงนะครับ หรือว่าไอตัวกระสุน missile อ่ะมันจะแรงขึ้น 24%นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลเวล2นะ ซึ่งอาจจะต้องมีการ custom นิดหนึ่งนะครับถึงจะปลดเลเวล2ได้นะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับก็คือ การปลดปล่อย Hyper Bazooka X2 นะครับ ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ เมื่อ HP ลดลงมาอยู่ในจุดที่กำหนดนะครับ ก็คือ HP เหลือต่ำกว่า 85% นะครับ ความเสียหายของกระสุนจริงนะครับ จะเพิ่มขึ้น หรือว่ากระสุน missile เนี่ย จะเพิ่มขึ้น 18%นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดเหลือ 70%นะครับ ความเสียหายของกระสุนจริงเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 22%นะครับ ก็คือตัวนี้ถ้าเลือดเหลือน้อย มันก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็เน้นว่า แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดมันอยู่แถว3แล้วต้องออกมารับ damage ไม่ต้องนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ skill ulti มันสามารถทำ damage ต่อเลือดตัวเองได้ทีละ 15% นะครับ ก็คือลดทีแรกเนี่ยจาก100ก็เหลือเท่าไหร่ 85 นะ ได้ ulti 2ทีนะครับ skill พวกนี้ก็น่าจะปลดได้หมดกรณีที่ไม่โดนยิงเลยนะ แต่ถ้าโดนยิงไปบ้างนะครับ มันก็จะเลือดลดเร็วและ damage ก็จะขึ้นเร็วนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแลกเลือดแลกเลือด <laughs> ประมาณนั้นยิ่งเลือดลดยิ่งแบบได้ลุ้นยิ่งได้เสี่ยงอะไรอย่างนี้นะตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของอาวุธนะครับ อาวุธของ G3 Gundam Hyper Bazooka X2 นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีนะครับอันนี้จะเป็นระยะกลางนะครับระยะกลางนะ ความแรงนี่ถือว่า SS เลยนะ SS แล้วบวกด้วยนะ SS พัดนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะเป็นกระสุนจริงนะ ไม่ใช่ beam นะครับมันก็จะยิง2ฮิต2ครั้งนะครับ แล้วก็กรณีที่เวลามีศัตรูเข้ามาใกล้นะครับ มันก็จะทำการใช้ beam saber ที่เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เป็น beam เนาะ นั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออาวุธที่ 3 นะครับ อาวุธที่ 3 เนี่ยจะเป็น Hyper Bazooka X2 แบบรุนแรงนะครับ พลังความรุนแรงมันเนี่ย SSS บวกเลยนะ 2 ฮิต 2 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีด้วยกระสุนจริงนะครับ ก็คือกระสุน missile นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยรายละเอียดของหุ่นนะครับ ก็จะเป็น คร่าวๆนี่มีอะไรบ้าง เป็นหุ่นสงคราม 1 ปีนะครับ หุ่นต้นแบบก็คือ prototype เป็นเครื่องของฮีโร่นะครับ พระเอก แล้วก็เป็นกันดั้ม type เป็น mobile suit สีขาวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่อะไรวะ เดี๋ยวแปลออกมาก่อน อันสุดท้ายคือเป็นกองกำลังของสหพันธ์โลกนะครับ ก็ตรงนี้มันจะเอื้อประโยชน์ให้กับตัวอามูโรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆคนอื่นก็พอขับได้นะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็ต้องเป็นอามูโร C0001 นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัว Mobile Suit นะลืมบอกในส่วนของ การปลด Transcendent 5 นะครับ ตัวนี้จะทำการปลดล็อก skill มาพอสมควรเหมือนกันก็คือ รู้สึกว่าการใช้ ulti นะครับ จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นนะครับ อีก 537% นะครับแล้วก็ถ้า HP เหลือ 85% หรือน้อยกว่านะครับ ความเสียหายนะจากการยิงกระสุนจริงเนี่ย อันนี้เป็นความเสียหายเฉยๆเลยแหละ ไม่ใช่กระสุนจริงด้วยนะครับ ก็คือ น่าจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก 70% ก็คือตัวนี้ถ้า 5 ดาวปลด Transcendent เนี่ยโหดมากเลยนะ แล้วก็ยังมีการฟื้นฟูเกจ ulti นะครับ ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เลยมาถึงคือเกจ ulti 50% เลยนะครับ โอ้ก็คือเริ่มมาตัวนี้เกจ ulti 50 แล้วก็พอมันใช้ ulti ลดเลือด 15% ปุ๊บ นะมันสามารถได้รับ buff เพิ่ม damage ไปเลยนะครับโหถือว่ายิงแรงสุดๆนะตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกต้อง 5 ดาวนะครับ แล้วก็ skill ulti จะแรงขึ้นนะครับ ก็ต้อง5บ้างเหมือนกัน แต่จริงๆมีติดไว้แล้วมาอัพดาวใช้เหรียญฮาโลอัพมันก็โอเคนะผมว่านะครับ น่าจะโหดเหมือนกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Pilot นะครับ ก็คือ Amuro C0001 นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่นะครับ C0001 โอเค ก็ตัวนี้นะครับ ของผมเนี่ยอัพมาเลเวล100นะครับ มันจะเด่นในเรื่องของ ค่าหลบมันไม่ค่อยเยอะนะ แต่เรื่องการยิงนะครับ สูงมาก 101 เลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการสู้แบบ ต่อสู้ประชิดนะ แล้วก็อันนี้เป็นหลบหลีกนะครับ หลบหลีกนี่น้อย แต่ว่า resistance นี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ก็คือเน้นเรื่องประมาณว่ายิงแรกเลยแหละ เป็นป้อมปืน <laughs> ยืนยิงแรกเลยแหละนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มี skill อยู่2 skill นะครับ skill แรกนะครับก็คือเมื่อขับ Mobile Suit นะครับที่มี Attribute สีน้ำเงินนะครับ จะทำให้ค่าการยิงเพิ่มขึ้น 73% นะครับ และเมื่อ HP เหลืออยู่ 80% อ๋อ อันนี้คือ มันจะทำงานเมื่อ HP เหลือน้อยกว่า 80% นั่นเองนะครับ ก็คือจะยิงแรงขึ้น 73% นะ ต้องเลือดเหลือน้อยกว่า 80% นะ ตรงนี้นะครับ ก็คือมันเอื้อกับหุ่น G3 Gundam นั่นแหละนะครับ แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อขับหุ่นที่เป็นสาย bombardment นะครับ หรือว่าไอ้สายยิงระเบิดนั่นแหละนะครับ ความรู้สึกในการยิงก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นะครับ 38% นะครับ อันนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่เริ่มการต่อสู้เลยนะ ในส่วนของ skill ที่2นะครับ เมื่อขับเครื่องบินที่เป็นตัวเอกนะครับไอตัวฮีโร่นั่นแหละนะครับก็จะทำให้การยิงเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกัน38นะครับแล้วก็ถ้าขับกันดั้ม type ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 10% นะครับแล้วก็อันที่3นี่คือเมื่อขับหุ่นประเภทสงคราม1ปีนะครับ อัตราการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อีก 10% แล้วก็ อันที่4นี่คือเมื่อขับหุ่นที่เป็น prototype นะครับต้นแบบเมื่อ HP เหลือ ต่ำกว่า 80% นะครับคือ 80 หรือว่าน้อยกว่าเนี่ยการยิงก็จะเพิ่มขึ้นอีก 44% แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเมื่อขับหุ่นที่เป็นเครื่องบินสีขาวนะครับ White Mobile Suit ก็การยิงเพิ่มขึ้น 44% เมื่อ HP เหลือน้อยกว่า 80% นะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเอื้อไปกับหุ่น GT Gundam มากกว่านะครับเนี่ยตรงในส่วนของการที่พอเลือดลดแล้วยิงแรงขึ้นนะครับมีถึง3อันที่เป็นเงื่อนไขอยู่นะ1 2 แล้วก็3นะครับทั้ง skill 1และ2เลย เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปขับหุ่นอื่นนะครับอาทิเช่นเราอยากจะเอาไปขับ S Gundam นะครับมันก็ได้แหละแต่ว่าต้องรอให้มัน โดน damage นิดนึงนะครับพอเลือดเริ่มลดอย่างเงี้ยมันจะยิงแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเป็นตัวแถว3แล้วเสี่ยงที่จะลด damage เร็วๆเนี่ยบางทีอาจจะผิดพลาดได้นะเพราะว่า เวลาตัวนี้ยิง ulti นะครับ ไม่สิถ้าเกิดไม่ใช่ GT Gundam อ่ะมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเป็น GT Gundam ยิ่งหนักเหมือนกันเพราะว่าเลือดมันลด ตัวเองได้ด้วยนี่เนอะ นะครับอันนี้ก็ประมาณหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะลดถึงขั้นตายหรือเปล่านะเพราะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยใช้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันก็เอาไปขับหุ่นสีน้ำเงินสายยิงอย่าง S Gundam ได้นะคือ skill 3อันนี้มันอาจจะออกยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ออกนะเพราะว่า หลายครั้งที่เราเห็นนะเวลาลงเล่น arena หรืออะไรแบบเนี้ย ส่วนมากมันก็จะโดนยิงนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปลง PVE ส่วนมากไม่ค่อยโดนยิงนะครับคือถ้าโดนยิงคือตายอ่ะ <laughs> สำหรับ S Gundam อะนะส่วนมากถ้าโดนยิงก็จะตายแต่มันจะอยู่แถวหลังอยู่แล้วล่ะโดนยากนะพวกบอสอะไรมันไม่ค่อยตีหรอกนะครับ เนื่องจากผมไม่มีหุ่น GT Gundam นะครับก็เลยเดี๋ยวเอามาลองใน ไอ้ตรงด่าน Master Story ดูละกันนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยศัตรูมันก็จะเป็น ตัว GT Gundam นะเพียงแต่ Attribute ตัวเนี้ยมันเป็นของด่านเนาะมันก็จะเป็นสีแดงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมคิดว่า Movement มันน่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะก็ถือว่าเอามาดูประกอบละกันว่า มันจะยิงแรงและโหดแค่ไหนนะครับแต่อันนี้อย่างที่บอกนะพลังมา1.5 ล้านนะ มันก็เทียบได้กับพวกประมาณ5ดาวนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ลงเลยละกันซาซาบีนะครับซาซาบีลงกับชาเลย นั่นแหละเอาไปดวลกันตัวตัวเลย เดี๋ยวเราโฟกัสไปที่การยิงของตัว GT Gundam นะครับ จะได้รู้ว่า เวลามันสู้เวลามันยิงเนี่ย จะเป็นประมาณไหนนะ อย่าไปสนใจซาซาบิกับชานะ เอาลงไปแบบเหมือนให้โดน <laughs> ตื้บเฉยๆอ่านนี่ก็คือ
やれるとは言えないけど、やるしかないんだ。
GT Gundam นะครับ แต่อย่างที่บอกอันนี้ก็คือใช้อ้างอิงได้แค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า มันจะไม่ใช่ตัว หุ่นของเรานะครับ เอามาลองให้ดูเห็น movement เฉยๆ
この私が粛清しようというのだよ。
เดี๋ยวนะ ผมขอเปิด โอ้ยไอ้นี่ก็ค้างๆอยู่เรื่อยเลย เปิด ulti ไม่เปิดของเราอ่ะ เปิดของศัตรูอ่ะ <laughs> ได้ไหมอย่างงี้ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า อ่ะ ให้ดูการยิงของมันนะแต่ตอนแรกๆมันก็จะถือ saber อยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวดูว่ามันจะเริ่มยิงหรือยังนะเนี่ยกระสุนมันจะยิงมาแบบนี้นะ ไอ้ที่วิ่งเข้ามาชนเราเนี่ยบึ้มบึ้มนะครับ ก็คือไอ้ตัว Hyper Bazooka 2นัดนั่นแหละนะครับ ที่ผมบอกเนี่ยบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม อย่างนี้เลยนะ คือถ้าเรามีหุ่นอ่ะมันก็จะยิงประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใกล้นะ มันก็จะยิงปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ ถามว่าโหดไหมก็แล้วแต่ว่าเราอัพดาวอัพแรงแค่ไหนมีการใช้ beam saber เข้ามาบ้างนะ ตัวนี้จะเสียเปรียบเมื่อเข้ามาใกล้ประชิดนะครับ แต่ว่าถ้ามันยืนยิงไกลๆเนี่ยอย่างที่บอกเห็นป่ะมันถือบ้องข้าวหลามมา2อันเลยบาซูก้า <laughs> แล้วยิงแบบอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า movement มันก็คือการยิงปืนที่1กับปืนที่3เป็นหลักนะครับ แล้วก็สลับเป็น ulti นะ อันนี้เราแพ้นะ
我々の敗北です。モビルスーツへ。
อ่ะเดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่ง ขอลองอีกที <laughs> แพ้ ส่วนความแรงนะครับ ก็ต้องไปดูว่าเราอัพ custom แค่ไหน แล้วก็ อัพดาว อัพบ้างมาแค่ไหน คือสุ่มซ้ำได้แค่ไหนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปชนดูดิ ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวประชิดสู้อย่างเงี้ย มัน จะยิงหรือว่ามันจะหนีเรายังไง ผมก็อยากรู้ ถ้ายืนยิงไกลๆเนี่ยเราเสียเปรียบเลยแหละ เห็นป่ะมันยิงแบบบึ้ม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 มาอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวตัวเนี้ย มันก็จะเป็นบอสของกิจกรรมพรุ่งนี้แหละ
やれるとは言えない
นะครับ
けど、やるしかないんだ。
เดี๋ยวเราได้เจอทุกคนแหละไอตัวสีแดงเนี่ย แต่พลังไม่ได้ขนาดในเซิร์ฟ JP นะไอพลัง JP นี่มันแบบอลังการเวอร์วังอยู่แล้ว มันเป็น เลเวลเขาเยอะกันแล้วนะครับ แต่ของโกบอนผมว่าพลังก็ประมาณ
愚者の集まりでは
800,000 แล้วเต็มที่
世界は動かせんのだ。
เนี่ยมันก็ยังยิงเหมือนเดิมนะ เนี่ยเบิ่มเบิ่มนะครับเบิ่มเบิ่ม ปังปังก็ ต้องหาตัวที่หลบเก่งๆแล้วหลบแล้วฮิวได้อะไรแบบนี้สู้นะ ปังปัง มีเข้ามาฟันเหมือนกันนะ แต่ว่าโอ้มันก็ถอยกลับไปยิงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยปังปัง ปังปัง โอ้ยถือว่ามันยิงมันเหมือนกันนะ แต่กระสุนมันถือว่าไม่ค่อยเร็วนะผมว่า มีปังปังอยู่หนึ่งชุดนะหนึ่ง แล้วก็มีสลับใช้ดาบบ้างนะครับบางจังหวะ ปังปัง ประมาณนี้นะครับ
これが
แล้วก็เนี่ยฉายาที่จะได้นะครับถ้าเกิดเอาชนะมันได้พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นฉายาตัวนี้แหละเดี๋ยวไปดูว่า มันคือฉายาอะไรนะ คือของใน JP อ่ะมันมาเล่น Master ไอ้นี่ก็ได้ย้อนหลังเอานะครับ คือตอนกิจกรรมเราไม่ได้เล่นแต่มาเล่น Master ย้อนหลังเอามันก็ได้ฉายาเหมือนกัน
任務達成です。
ซึ่งไอ้ฉายาบางอันที่ ข้ามๆกันมาบางทีมันก็มีปลดให้นะครับ แต่ว่าน่าจะรอนานหน่อยนะ แล้วอาจจะมีแค่บางอันนะครับโอเค ก็ลักษณะการโจมตีมันก็จะเป็นประมาณเมื่อกี้แหละนะ ไปเอาฉายาก่อน อยู่ไหน
報酬を受け取りました。
อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันปลดเข้ามานี้เลย อ่ะตัวนี้นะครับบิชอปอะไรเนี่ยที่เป็นรูปไซโคมิวนะครับนั่นแหละ บิชอปอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก สองตัวหลังอ่านไม่ออกตัวนี้คือฮิชอปปึ บิชอป อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งสำหรับ GT นะครับ จะได้เห็น movement มาแต่จริงๆก็พอจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันยิงเป็น missile แบบนั้นอยู่ตลอดนะครับอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือ ไอเฟมเอทที่จะปลดพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาทำอีกคลิปนึงเพราะว่ามันจะเยอะ เดี๋ยวขอพาไปดู GT อีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าในส่วนของอาวุธมันอะนะอย่างที่บอกไปนะมันยิงกระสุนจริงนะครับก็คือ Hyper Bazooka ทั้งอาวุธที่1แล้วก็3นะครับก็จะสลับยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเข้าไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะแต่มันไม่ใช้บ่อยนะ Beam Saber นะครับเนี่ยมันจะยิง2ฮิตนะคือกระสุนทีนึงเนี่ยมันจะปังๆก็คือ2ฮิตใช่ไหมแต่ว่ามันจะยิง2ครั้งนะครับในอาวุธที่1แล้วก็มันจะสลับไปเป็นอาวุธที่3อีก2ครั้งก็คือเท่ากับมันยิง4ทีเป็นปืนแล้วก็มันอาจจะสลับเป็นดาบซึ่ง mechanic ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคำนวณออกมายังไงแต่คร่าวๆน่าจะประมาณนี้แหละ4ครั้งยิง4ครั้งก็คือกระสุนเข้า8นัดนะครับปัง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 8นัดแล้วก็มาเป็นดาบทีหนึ่งแล้วมันก็จะถอยกลับไปเหมือนเดิมตรงนี้อาจจะมี ulti สลับมาบ้างแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เวลามัน ulti เลือดน่าจะลดนิดนึงนะครับ
ここ。
อ่ะไปดูอีกรอบ ให้ชัดเจนก่อนจะปิดคลิป ผมกดช้านิดนึงนะเซิร์ฟ JP เนี่ยมันชอบกดแล้วแบบไม่ค่อยไปอ่ะ ผมถึงไม่ค่อยได้เล่นแล้วด้วย เนี่ยโหหนืดมาก จะเลื่อนนี่ <laughs> ถ้าเป็น global นี่ปึ๊ดปึ๊ดจบแล้ว อ่ะเข้าไปสู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเราเอาซิโลโคเข้าไปสู้เหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะตาย ตายอย่างรวดเร็ว <laughs> ต้องเป็นตัวที่แบบหนาๆแล้วเด้งเลือดได้นะถึงจะ ยืนชนกับมันไหว
やれるとは言えない。
แต่อย่าไปอ้างอิงว่าตัวนี้มันจะโหดจัดนะมันอยู่ที่ดาวแล้วก็บั้งเป็นหลักนะครับแล้วก็การ
けどやるしかないんだ。
custom นั่นแหละคือถ้าเรามีงบประมาณสูงมันก็จะเก่งตามกำลังงบประมาณของเรานะครับ แต่โดยพื้นฐานมันเนี่ยก็คือโจมตีประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรานับมันนะว่ามันจะยิงตอนไหนมันบินไปไหนของมันวะมาแล้วนะหนึ่งดอกนะครับ2และ
愚者の集まりでは世界は動かせんのだ。
นี่ชุด1 2 3และ แล้วก็4นะครับเสร็จปุ๊บมันจะใช้ saber ไหมยังด้วยนะยิงต่อนะครับ ยิงอีกแล้วนะ6แล้วนะ7แล้วนะครับ8แล้วโอ้โหเนี่ยยิงล้วนๆเลย9โอ้โหนี่มา9ครั้งนะครับ ถึงจะดาบทีนึงเอาดาบ2ทีเลยด้วย คือ mechanic ตรงนี้เราก็บอกยากนะเพราะว่ามันต้องน่าจะอยู่ที่ระยะมันด้วยนะทีนี้ใช้ดาบรัวๆเลย <laughs> แล้วมันก็หันกลับไปยิงเหมือนเดิมนะครับ มาใช้ดาบอีกแล้ว เนื่องจากอันนี้มันเป็นด่านบอสทดลองนะ มันก็เลยใช้อาวุธแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเราใช้ตัวประชิดเข้าไปตีกับมันด้วยนะครับ
逃がさん。
เดี๋ยวเราลองเอาตัวสายยิงดีกว่าสายยิงไปสู้กับมัน
これが戦い。
เอาแบบแถว3ไปสู้กันจะได้เห็นว่า เวลามันยิงสู้อย่างเงี้ยมันจะประมาณไหนเนาะ
任務達成です。
แต่ที่แน่ๆเลยอ่ะ คือมันเน้นเรื่องการโจมตีที่เป็นระยะไกลล้วนๆเลยแหละคือแทบจะไม่ใช้อาวุธประชิดเลยล่ะ ถ้าไม่เข้าไปใกล้มันนะผมว่ามันก็คงไม่วิ่งเข้ามาหรอก มันก็คงยืนยิงอยู่อย่างนั้นนะยาวๆนะครับ ตัวนี้นี่ ไปไปมาดูน่ากลัวเหมือนกันนะเข้ามาใน PVP นี่น่าจะมันน่ะ อ่อยแข็ง <laughs> เลื่อนไม่ไปเอานี่ก็การกดง่ายสุดแล้วอะ กดส่งๆมาแล้ว ไม่ได้สนใจเลยมากเราแค่มาลองดู movement ของ G3 พอ
やれるとは言えない。けどやるしかないんだ。
รู้สึกว่า ulti มันจะไม่ใช้ให้เราดูด้วยแหละนะครับอ่ะทีนี้เราลองสู้กันแบบระยะไกลบ้าง จะได้ดูว่ามันจะถลาเข้ามาใช้ saber หรือเปล่าหรือว่ายิงอย่างเดียวนะ
こちらバーサークのモビルスーツ隊隊長アムロ・レイ隊。
แต่คิดว่ามันคงยิงอย่างเดียวนะครับ มาแล้ว แต่กระสุน missile เนี่ยมันจะช้ากว่า beam นะ แต่เรื่องความแรงนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ มันก็ต้องอยู่ที่การอัปเกรดของคนที่ซื้อไปด้วยแหละ ถ้าอัปเกรดมันโหดๆมันก็โหดแน่ล่ะ โหถ้ามีตัวแทงให้นี่มันยิงเพลินเลยอะปัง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 เรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ได้เหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใช้กับ Amuro C001 นะครับ 0001 นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะโหดเอาเรื่องเลย นะ แต่ว่า อย่าลืมนะ ตู้หน้าวันที่ 29 นะครับ
我々の敗北です。
มันจะเป็นเซต้ากันดั้มกับคามิวนะ ซึ่งเซต้ากันดั้มนะครับ เราจะยังพอพบเห็นใน arena ปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่นะ แต่ถ้าเป็น GT กันดั้มเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็คือเขาไม่นิยมที่จะใช้กัน จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะครับ ก็ ให้รู้ไว้ละกันว่าเขานิยมเซต้ามากกว่า GT กันดั้มอาจจะเป็นเพราะว่าสายชิ้นน้ำเงินมันมีตัวอื่นเก่งกว่านะครับ ตอนหลังๆอย่างซีอองอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าอาจจะมีตัวยิงอื่นๆที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เนาะเขาเลยไม่ค่อยนิยมกัน แต่เซต้าเนี่ยจะนิยมกว่านะ